สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮามีหมูกรอบอีกแล้ว เฮ็ดคู่มื้อเบิดซุมื้อ ขายดีคัก ขายดีแต่บ่เห็นเงิน เงินไปเข้าหม่องใดหมดก็บ่ฮู้ เมื่อวานก็หมดไปถาดหนึ่ง มื้อนี้อีก มื้อคืนนี่ก็ไปทอดใหม่อีก อันมื้อเช้า ตะวันเฮ็ดมื้อเช้านี้ ก็แพงแฮง โลละ 200 หมูกรอบ เฮ็ดยากกะดอก มันเฮ็ดยากหลาย เตรียมของเสร็จแล้ว ก็ทอดหมูกรอบเสร็จแล้ว เฮาก็สิหดผักบุ้งเฮา เอาน้ำหดมันให้มันซื่นขึ้น ผักเฮาเตรียมไว้ เตรียมไว้เรียบร้อย มันมาเฮาก็ลุยอย่างเดียว ถ้าบ่ซั้นเฮาสู้เขาบ่ได้เด้ อันตรายคัก